โอ้โดนครับพี่น้องโอ้ยมดขึ้นเต็มเลย โอ้ยแขนใหญ่โอ้ยพี่น้อง แขนใหญ่ครับมดขึ้นเต็มเลย หนึ่งแต้มใหญ่ๆเลยสั่นตอกครับ ฝีมือสั่นตอกครับหนึ่งแต้มใหญ่ๆ สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ก็ออกมาหา ไม้ใส่ดักหนูกันอีกตามเคยครับ แต่วันนี้มาค่ำนะครับ พี่น้องเดี๋ยว ผมต้องรีบใส่ ไม้เป็นป่าหญ้านะครับ ป่าหญ้านาล้าง ก็ ไม่รู้จะมีตัวเปล่าครับเดี๋ยวหาก่อน หาใส่กันเดี๋ยวมาชมกันตอนมายามกันแล้วกันครับพี่น้อง ตอนนี้ค่ำแล้วเดี๋ยวหาไม้ใส่กันครับผม มายามกับดักกันครับพี่น้อง ว่าจะ พอมีแต้มหรือเปล่านะครับ พอดีว่า ไม่ได้ มาถ่ายทำตอน มาใส่นะครับมาค่ำ ตรงนี้ยังไม่ทำงานนะครับ วันนี้เหยื่อผมใช้เป็น หัวมันสำปะหลังนะครับ มันสำปะหลัง วันนี้ผมเอา ผามาสั่นตอกด้วย ไม่รู้ว่าจะ พอ มีตัวหรือเปล่า ตรงนี้อีกหนึ่งหลัง โอ้โดนครับพี่น้องโดนโดนโดนโอ้ยเป็นหนูเล็กครับ หนูท้องขาวครับพี่น้องเดี๋ยวผมจัดการก่อนนะครับ เดี๋ยวเดินดูให้หมดกันตรงนี้น่าจะมีสามหลังตรงนี้ จะเดินดูทีเดียวเลยครับ ดูต่ออีกสองหลังครับตรงนี้ ใกล้ๆกัน ตรงนี้หนึ่งหลัง โอ้โดนครับพี่น้อง นู่นนู่นข้างในข้างใน มองเห็นครับ หนูท้องขาวอีกแล้วครับ หนูท้องขาวอีกแล้ว ข้างใน เดี๋ยวจัดการทีเดียวครับเดี๋ยวไปดูอีกหลังนึงครับ โอ้หนูเล็กแถวนี้ อีกหลังนึง ข้างล่างเนี่ยเดี๋ยว นี่ครับไม้อยู่ตรงนี้ ไม้ละไม้ เออหนุ่มครับข้างบน โอ้กับดักหายครับ โอ้โดนครับโดน โอ้เป็นหนู ท้องขาวอีกแล้วพี่น้อง นี่ครับแต่ตัวไซส์ใหญ่ๆโอ้ไม่ใช่ครับ โอ้ตัวนี้เป็น กระแตครับกระแต โอ้กระแตตัวใหญ่ๆ พี่ครับเดี๋ยวผมจัดการก่อนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปไล่ดูกันต่อ ตรงฝั่งนี้น่าจะเหลืออยู่สองหลังสุดท้ายครับดู ตรงนี้ ยังไม่ทำงาน เหยื่อมันสำปะหลังก็มีปัญหานะครับพี่น้อง มีแมง มีมันมีแมงเข้ามากัดเหยื่อ กินเหยื่อ ตรงนี้อีกหนึ่งหลัง ไปตามป่าตามปวกนะ นี่หนึ่งหลัง โอ้โดนครับพี่น้องอุ้ยโดนโดน โอ้เป็นกระแตอีกแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจัดการก่อนนะครับผม โอ้ กระแตอีกแล้ว นี่ครับพี่น้อง หนึ่งแต้ม ครับเป็นสี่แต้มนะครับ โอเคครับไปไปดูไปดูฝั่งโน้นกันต่อ ไล่ดูกันต่อครับพี่น้อง ไล่ ยามกันต่อ หมาย นาล้างครับก็ใส่ตามปวกตามอะไร โอ้โดนครับอุ้ย โดนอีกแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ย เป็นกระแตอีกแล้ว โอเคครับผมเก็บก่อนนะครับ เนี่ยครับถ้าใส่ตามปวกตามป่าเนี่ยครับ กระรอกกระแตก็เยอะจะมาก่อน ใส่โดนแต่หัวค่ำนะครับ โอเคครับเก็บก่อน ไล่ดูกันต่อครับ มันจะโดนหนูบ้างหรือเปล่านะครับ กระแตไปหลายตัวแล้วหนูสองตัว ตรงนี้ตรงนี้ไม่ได้ใส่ เนี่ยครับมันเป็น เป็นป่าเป็นโพน เพราะว่าข้างล่างน้ำมันท่วมอยู่ครับพี่น้อง ผมก็เลย อาศัยว่า มันดักข้างบนดีกว่า หนูมันต้องเข้าป่ามันติดป่ามันยังไม่ลงเพราะว่าข้างล่างมันน้ำท่วมป่าหญ้า ตรงนี้หนึ่งหลัง กระดักหายครับพี่น้อง นี่ครับวางตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวผมไล่หากันนะครับ มองหาเชือกกัน เฉียนเชือกแหละพี่น้อง โอ้โดนครับโอ้ยแผงใหญ่ โอ้ยแผงใหญ่ครับมาแล้วหนึ่งตัว นี่ครับพี่น้อง ของแท้ของแท้ โอ้คิดว่าจะไม่ได้แผงใหญ่นะครับอันนี้ โอ้โอเคครับสวยๆเดี๋ยวผมจัดการก่อนครับ โอ้ ไล่ดูกันต่อเลยครับ ตรงนี้ยังไม่ทำงาน นี่นะครับตามปวก ตามโพน ผมว่าหนูมันต้องออกมาหากินบ้างนะครับ ถ้ามันยังไม่ลงไป ในน้ำที่มันยังท่วมอยู่ ในป่าหญ้า นาเก่านะนาล้าง ก็พอได้ตัวไปกินครับ คิดว่าจะไม่ได้แผงใหญ่ครับวันนี้ ก็ยังได้อยู่ ตรงนี้อีกหนึ่งหลัง โอ้โดนครับโอ้ย อันนี้หนูท้องขาวครับ โอ้หนูท้องขาวครับโอเคครับผมจัดการก่อนนะครับ เก็บ ไล่ ไล่ดูยามกับดักหมดแล้วครับพี่น้องมาสั่นตอกต่อ นี่ครับหนึ่งแต้มใหญ่ๆเลยสั่นตอกครับ ฝีมือสั่นตอกครับหนึ่งแต้มใหญ่ๆ โอเคครับมาแล้วครับแต้มแรก โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อ มาอีกหนึ่งแต้มครับ สั่นตอกมาอีกหนึ่งแต้มนะครับ สวยๆสวยๆครับผม โอเคครับ สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง มาเก็บกับดักกันนะครับ มาดูว่าเช้านี้จะมีแต้มมีผลงานหรือเปล่านะครับ หลังนี้ ไม่โดนครับ เก็บเก็บก่อนครับ อากาศดีครับเช้าเช้า <coughs> น้ำค้างไม่แรงเท่าไหร่ เมื่อคืนมายามก็ได้ไปหลายแต้มเหมือนกันครับ หมานอยู่ครับพี่น้อง นี่อีกหนึ่งหลัง โอ้โดนครับโดน โดนครับโดน โอเคครับเก็บก่อนนะครับ ตรงนี้ยัง เงียบอยู่ครับ ทำเลมันดีครับพี่น้องเนี่ยครับ <coughs> นาเกี่ยวข้าวใหม่ ร่องรอยมันก็มีอยู่ครับ นี่เดี๋ยวมาดูตรงนี้อีกหลังนึง เมื่อคืนตรงนี้มีร่องรอย กับดีดครับพี่น้อง ต้องมีตัวแน่นอน โอ้ กับหายครับ โอ้เห็นเชือกแล้ว โอ้โดนครับพี่น้องโอ้ยมดขึ้นเต็มเลย โอ้ยแผงใหญ่โอ้พี่น้อง แผงใหญ่ครับมดขึ้นเต็มเลย มดแดง เดี๋ยวผมจัดการก่อนนะครับผม มาครับเช้านี้แผงใหญ่มาหนึ่งตัวครับ สวยๆฝั่งนี้ผมดักไว้ ไม่ถึงสิบหลังนะครับเดี๋ยวไปดูหลังสุดท้ายกันแล้วเราจะไปฝั่งนู้นกันอีกฝั่งนึงฝั่งนี้จะเป็นนา นาที่เพิ่งเกี่ยวข้าวนะครับแต่อีกอีกฝั่งนึง อีกฝั่งนึงเนี่ยเป็นนาล้าง ป่าหญ้าครับ เดี๋ยวดูตรงนี้อีกหลังหนึ่งหลังสุดท้าย อู้กับดักหายครับ กับดักหาย ผมวางไว้นี่ครับ วางไว้ดูเชือกโอ้โดนครับ โดน โอ้เป็นหนูท้องขาวครับพี่น้อง โอ้ตัวใหญ่ไซส์ใหญ่ หนูท้องขาวแต่ตัวใหญ่ โอ้ย เดี๋ยวผมจัดการก่อนนะครับผม แล้วเราไปดูกันฝั่งนู้นกันครับ นี่อีกฝั่งหนึ่งครับพี่น้อง ฝั่งนี้จะเป็น นาล้างครับป่าหญ้านาล้าง แล้วก็ เป็นป่าผมก็ใส่ตามป่าตามอะไรครับฝั่งนี้เมื่อคืนก็ได้ไปหลายแต้มอยู่ครับ ฝั่งนี้ก็เนี่ยครับทางนี้เมื่อคืนที่ผมสั่นตอก เนี่ยแถวนี้แหละครับนี่ แถว หญ้าป่าหญ้าแบบเนี้ยครับ ลองสั่นตอกดูก็ได้ไปสามตัว ใช้ได้ครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันครับพี่น้องว่าฝั่งนี้จะมีแต้มหรือเปล่านะครับกับดัก ก็ถ้ามีแต้มเดี๋ยวยังไงผมถ่ายให้ดูครับเดี๋ยวคลิปจะยาวครับผมโอเคครับ มาดูกันต่อครับยังไม่มีแต้มนะครับฝั่งนี้ ตรงนี้ โอ้แปลกๆครับแปลกๆกับหาย โอ้โดนครับโอ้นี่แผงใหญ่อีกแล้วนี่ โอ้พี่น้องแผงใหญ่อีกแล้วครับ โอเคครับโอ้นี่ ผมวางตรงนี้เลยนี่ โอเคครับเดี๋ยวลุ้นกัน ต่อไปลุ้นกันต่อหมานแล้ว ดูข้างในอีกหนึ่งหลังครับ ตรงนี้ เห็นไกลๆโดนครับพี่น้องโดน หนู ลูกหนูครัวครับ ลูกหนูปุ๊กเนี่ย โอ้ยังไม่ตายด้วย แต่ว่าไม่น่าจะรอดนะครับหนีบขนาดนั้นโอเคครับผมจัดการก่อนครับพี่น้อง นี่อีกหนึ่งแต้มครับนี่มองเห็นเลย เก็บใกล้จะหมดแล้วครับพี่น้องเหลืออยู่สองสามหลัง นี่ครับหนูท้องขาวตัวใหญ่ๆ ครับผมเดี๋ยว ถ้าไม่มีแต้มเพิ่มก็ไปสรุปกันเลยนะครับพี่น้องโอเคครับผม สรุปกันครับพี่น้องสำหรับหมายนี้นะครับ มีความหมานอยู่ครับมีความหมานอยู่ ครับสำหรับหมายนี้ทั้งหมดนะครับ หนึ่ง สองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกตัวครับพี่น้อง รวมกับเมื่อคืนสั่นตอก สั่นตอกไปสามตัวเมื่อคืน เป็น สิบเก้าตัวหมานอยู่ครับหมายนี้หมานอยู่คิดว่าจะไม่มีตัว ใช้สวยๆอยู่ครับ มีความหมานครับหมายนาล้างป่าหญ้า นะครับพี่น้อง ผมก็ใส่ตามป่าตามปวกตามโพนนั่น เพราะว่ามันไม่เป็น ไม่มีนา ฝั่งนี้นะครับฝั่งโน้นที่ไป อีกหมายหนึ่งที่รอบเดียวกันนี้ก็ได้สามสี่ตัวฝั่งโน้น โอเคครับพี่น้องงั้นก็ขอฝากกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยครับให้กำลังใจกันนะครับเดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้รับชมกันอีกเช่นเคยครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับพี่น้องหมานอยู่ครับหมานหมาน สวัสดีครับ หนึ่งแต้มใหญ่ๆเลยสั่นตอกครับ ฝีมือสั่นตอกครับหนึ่งแต้มใหญ่ๆ อู้โดนครับพี่น้องอุ้ยมดขึ้นเต็มเลย อุ้ยแผงใหญ่ อู้พี่น้อง แผงใหญ่ครับมดขึ้นเต็มเลย มากเลยโอ้พี่น้องโอ้โคตรพ่อโคตรแม่โคตรคน โอ้ โหดูครับพี่น้อง โอ้โหสุดนะครับโอ้ ใหญ่มากโอ้แรกมาแล้ว โอ้ โอ้สองครับพี่น้องสองสองนะครับ เอาสองตัวเลยครับไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะมันไม่ได้ตัวเลย ใช้ดึงมาสาวมา เจอมาหนึ่งตัว ตายครับติดตาย เนี่ยส่วนใหญ่มันหลุดเลยพี่น้องปลาไหล
โดนแล้วพี่น้องหนึ่งตัวโอ้เยี่ยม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 ปลาไหลครับปลาไหลโอ้ เอออย่างนี้พอชื่นใจหน่อย อย่างนี้พอ
นี่ครับผลงานพี่น้อง ติดคิวครับ ปลาดุกติดคิว ยักษ์ดูยักษ์ หอยขมครับหอยขม หอยเชอรี่ด้วย หอยขมตัวใหญ่ๆ